เอาละครับนะครับพูดถึงเรื่องโรครูมาตอยด์อาจจะเป็นชื่อที่ฟังดูแปลกๆแต่ว่าขอพูดง่ายๆเลยว่าใครก็ตามที่มีอาการปวดตามข้อทุกส่วนของร่างกายเนี่ยเนี่ยแหละครับคือเจ้าโรคที่ว่านี้และแน่นอนนะครับวันนี้การนวดตอกเส้นจัดกระดูกและมีการพอกยาด้วยนะครับจะสามารถแก้อาการให้คุณได้อย่างไรติดตามได้กับช่วงนี้ขอต้อนรับนะครับคุณหมออ้นนะครับแล้วก็ผู้เข้ารับบริการนะครับคุณแอนหรือคุณปัทมพรแท่งศรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะวันนี้ต้องมาพูดถึงโรคนี้เลยโรครูมาตอยด์นะคะเป็นโรคที่
นะฮะ ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับยางมะตอยเนาะ
เอ่อ ตึง
<laughs>
<laughs> มุกนี้
อ่า มุกนี้ไม่เคยได้ยิน
เงียบกันหมดเลย
<laughs> เงียบกริบเลยฮากริบไปเลย <laughs> เพราะว่าโรคนี้เนี่ยคนเป็นกันเยอะมากใช่ไหมคะคุณหมออ้น
ใจร้ายมากทีมงานใส่ซาวปิ้งปิ้งปิ้งอะไรไหม
ครับผม
นะคะ จริงๆแล้วเกิดขึ้นจากอะไรโรครูมาตอยด์
เกิดจากภูมิต้านทานมันไปทำร้ายเขาเรียกว่ามันไปมากเกินไปไปทำร้ายตัวเอง
ค่ะอ๋อมีภูมิเยอะไปมันก็เลยไปแบบ
ภูมิคุ้มกันเนี่ยมัน
เดี๋ยวนะ
อืม
เปลี่ยน
ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง
ครับ
อืม
โอ้ฟังดูก็แสดงว่าถ้าเกิดขึ้นมาก็น่ารักษาน่าจะยุ่งยากไหมคุณหมอ
ในประเทศไทยนี่เป็นกันเยอะแล้วก็
อืม
เราเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากหมอปัจจุบันนะครับที่ว่า
คือปกติถ้าเกิดว่าถ้าเป็นโรคนี้แล้ววิธีการรักษาของหมอแพทย์ปัจจุบันนี่คือก็ทานยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทานยาแอสไพรินหรือทาน
ค่ะแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ยาเกี่ยวกับสเตียรอยด์
ซึ่งถ้าทานเยอะๆมันก็จะไปตกค้างสะสม
ก็ไม่ดีก็สะสม
ครับยัง
อีกตับทำงานหนัก
ลูกรูมาตอยด์นี่จะปวดตาม ตามข้อนะครับ
อืมข้ออย่างเช่นแบบมันคล้ายคล้ายๆกับโรคเกาต์ไหมคะ
อืมคล้ายกัน
อาการคล้ายๆกัน
ถ้าถ้าเป็นถ้าอาการเขาเรียกว่าบางบางคนเรียกว่ารูมาติซึม
อืม
รูมาติซึมก็คือ
อืม
คือรวมทั้งโรคเกาต์ด้วยปวดเอ็นปวดกล้ามเนื้อ
อืม
คือ
ปวดข้อ
รวมไปหมด
ตาม
รวมไป
เลย
ธรรมชาติคนเป็นโรคเกาต์ต้องเหมือนผมเนี่ยผมอาจจะเคยได้ยินแต่ว่า
หมดเลย
ค่ะ
ต้องถามคนเป็นโรคเกาต์ก็จะปวดตามกระดูกตามข้อเหมือนกัน
อืม
อย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะคือ
ปวด
ครับคุณหมอ
อันนั้นเนี่ยคือเขามีกรดยูริกที่มันเยอะแล้วมันก็จะไปคั่งตามข้อต่างๆบางคนเป็นเยอะถึงขั้นแบบว่าบวมขึ้นมาเป็น
อืม
ครับ
ข้อแต่ว่าถ้ารวมกับโรครูมาตอยด์อันนี้ด้วยเนี่ย
แต่ คนคนละโรคคนละโรค
อืม
เออ
ส่วนมากไม่ค่อยรวม
เป็นคนละโรค
ค่ะ
รูมาตอยด์ มือมันจะอย่างนี้นะครับอ่าคุณแอนเป็น
อย่างที่คุณแอนเป็นอยู่คือเป็นตรง
อ่า
บริเวณข้อมืออย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้คุณผู้ชม
ข้อมือ
กล้อง
อืม
นะฮะ
เห็นเลยคุณแอนมือจะบวมจริงๆ
นี่
ค่ะ
เห็นชัดเจนมาก
นี่คือเป็นข้างเดียวเหรอะคะหรือเป็นทั้งสองข้างอะคะ
ขออนุญาตนะครับ
มันจะเป็นไปเรื่อยๆอะค่ะเป็นได้ทุกข้อของร่างกายอะค่ะ
อ๋อ โอ
นี่คุณผู้ชมสังเกตนะฮะข้อมือจะ
้
เป็นสองข้างนะคุณ
บวม
เป็นสองข้างเลยเหรอคะ
คุณคุณปัทมคุณแอนนะครับเป็นสองข้างนะครับ
อืม
นี่นะครับ
แต่ข้าง
ไม่ทราบว่า รักษามานานแค่ไหนแล้วหรือว่าเป็นมากี่ปี
ที่รักษาหมอโรงพยาบาลนี่ก็เป็นสิบสิบปีมาแล้วค่ะ
เป็นสิบปี
ค่ะ
รักษาโดยวิธีทานยาอย่างที่อย่างที่คุณหมอได้
ค่ะ
อืม
กล่าวไว้แล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
ค่ะ ก็รักษาหมอทางนี้ทางเดียวอะค่ะ
อืมก็คือว่าโรคนี้คือคือคุณหมอก็บอกว่ามันไม่ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเป็น
รักษาไม่หายค่ะ
อืม
เรื่อยๆก็ถึงรักษาไปตลอดทั้งชีวิตเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วตัดสินใจมาพบคุณหมออ้น
เพราะว่าพี่ไม่อยากกินยาปัจจุบันนะซึ่งมันให้ผลข้าง
อืม
อืม
เคียงเยอะ
ค่ะ
ผลข้างเคียงที่ว่ามีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ที่เป็นแน่ๆก็คือไต
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็
ไตตับ
แล้วก็ตา
อืมสายตาด้วยเหรอคะสายตาเป็นอะไรอะคะ
ตาตับก็ด้วยฮะแล้วแต่ว่าร่างกายคนคนนั้นจะเป็นทางไหนไว
จะไปส่งผลตรงไหนใช่ไหม
อื
ค่ะ
คะแล้ว
ม
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโรครูมาตอยด์ค่ะคุณหมออ้นวิธีการรักษาของคุณหมออ้นนี่จะเริ่มจากอะไรบ้าง
ก็จะเป็นตอกเส้นใส่กระดูกแล้วก็พอกยา
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าเป็นมากก็มีทานยาสมุนไพรร่วมด้วย
โอ้คุณหมอแล้ว
ค่ะ
จะเป็นลักษณะการล้างพิษครับ
นี่ ครับเห็นมือพี่เขาอะจะค่อนข้างบวมเลยตอกมันไม่เจ็บเหรอคุณหมอ
อย่าง นี่นะครับ นี่คือข้อมือของคุณแอนเนี่ย
ครับ
ติดมา
คือถ้าเป็น
ห้าถึงหก ปีแล้ว
คือไม่สามารถที่จะ
ข้อข้อเนี่ย ไม่ไม่อย่างนี้
อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
คือไม่
เอาคุณแอนขยับอย่างนั้นไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้โอ
ไม่สามารถค้ว่ำหรือกระดกข้อมือได้
ทรมานอ่ะ
โอ้โห
คือคุณแอนนี่เป็นรูมาตอยด์มาเป็นสาม
อืม
สามสิบปี
คือเป็นนานจริงๆเนาะแล้วก็รักษามาร่วมสิบปี
เป็นนานนะครับ พอ เกินประมาณสิบปีอย่างต่ำเพราะว่าตัวนี้ติด
ครับ
อืม
ประมาณ ห้าถึงหก ปีเนี่ยนี่ฮะขยับไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะฮะว่าจะขยับได้ยากมากแล้ว
ขยับไม่ได้
อ่ะ
ระหว่างขยับเจ็บไหมครับ
ไม่ได้เลย
เจ็บ
เจ็บด้วย
เจ็บ
ขยับไม่ได้นะครับเนี่ย
งั้น งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษากันเลยดีกว่านะคะคุณหมออ้นอยากทราบแล้วว่าจะต้องทำยังไงบ้างโอ้ย
อ่า
นี่นะครับ
อย่าจับเลยคุณหมอ
มัน เรา
เจ็บแทนอ่ะ
ให้คุณผู้ชมเห็น
คือบาง บางรูมาตอยด์ก็มีบางคนเป็นมาไม่กี่ปีเขาบอกว่าไม่เจ็บพอจับตรงนี้แล้วเจ็บ
ยิ่งนานเนี่ยยิ่งขยับยากใช่ไหมคุณหมอ
มันก็คือเหมือนติดไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ เขาบอกว่าไม่ติดแต่พอมาก็เห็นเจ็บทุกคน
โอ้
เจ็บทุกคน
ย
แต่เราก็ต้องต้องรัก
คุณหมอคะ รักษาได้ไหมคะ
นี่รักษาอยู่
อ๋อรักษาอยู่เหรอคะ
อันอันนี้คือ
อ๋ออ๋อนี่คือรักษาอยู่เหรอ
เริ่มต้นแล้วอันนี้เขาเรียกขั้นตอนทำอะไรคุณหมอเช็คก่อน
ครับ ขยับ
อ๋ออันนี้เช็ค
ขยับข้อมือดูว่ามันติดแค่ไหน
บริหารข้อค่ะ
ค่ะ
อ๋อบริหารข้อ
อ๋อ
นะ
กันนิดนึงแหละอาจจะมีอาการ
แล้วมันจะเป็นข้อศอกแล้วบางคนมานี่นะมันจะมันจะติดตรงนี้ด้วย
ไม่แปลว่า
กระดูกผิดรูปทุกข้อเลย
ทุกข้อเลยเหรอคะ
คือถ้าเป็นคนที่อาการหนักๆไม่ใช่แค่ข้อมือมันจะลามได้มาถึงข้อศอกหัวอะไรได้หมดเลยเหรอคุณหมอ
ทุกข้อเลยจะเป็น
โอ้โห
อะไรที่มีข้อนี่ไปหมดเลย
มากๆจะมาถึง ใช่ครับเราต้องรักษาทุกข้อเลย
งั้นต้องรีบรักษานะ ครับ
อืม
แล้วก็ทานยาร่วมด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ่าเดี๋ยวเนี่ยข้อไหล่ก็ข้อหลังข้อ
เพราะอะไร
ค่ะ
สะโพกข้อเข่าข้อเท้าข้อนิ้วเท้า
ครับ
นะครับเป็นโรคที่กลางคืนนอนไม่ค่อยได้ตื่นเช้าก็ไม่อยากตื่นมันปวดตื่นขึ้นมาเริ่มปวดตามข้อ
อืม เนาะมันทรมานอ่ะ
โอ้แล้วคุณแอนใช้ชีวิตยังไงอ่ะในเมื่อมันปวดมาขนาดนี้ทำงานได้หนักๆนี่ไหวไหมอะครับ
ถ้าเวลาเป็นมากนี่ก็จะแบบทรมานแบบไม่อยากอาบน้ำแปรงฟันเลยอะค่ะ
โอ
อืมมันขยับแล้วมันก็เหนื่อยเนาะอ่ะ
้อันนี้เข้าใจเลยอ่ะ เพราะ
อ่าอ่า
เดี๋ยว
อ่ะลอง
เชิญ
เราเริ่ม
ลองรักษากัน
ครับเชิญ
เลยค่ะ
ดีกว่าครับคุณแอนครับมาเชิญด้านหน้าครับผม
คือต้องนอนไหมคะ
นอนหรือนั่งครับคุณหมอ
นอนเลยครับนอน
นอนเลยนะคะนอน
คว่ำ
นอนนะ
หงายนะคะ
เหรอคะ หงายหรือคว่ำคะ
นอนหงายหรือความ
นอนหงายนะครับ
อืม
หงายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าการตอกเส้นจัดกระดูกพอกยาเนี่ยจะรักษาโรคนี้ในลักษณะแบบไหนแต่ที่แน่ๆคือคุณแอนเนี่ยได้มีการเป็นโรคนี้มานานกว่าถึงสามสิบปีแล้วก็ได้พยายามรักษามาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะและต้องบอกว่าปัจจุบันก็ได้มาพบกับคุณหมอซึ่งเป็นแพทย์อีกหนึ่งทางเลือก
คุณโพล่าช่วยถกผ้าให้หน่อยนะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
อืม
นะครับ
ตัวนี้จะเป็น แม่เหล็กนะครับ
อ๋อมีแม่เหล็กด้วยเหรอ
อืม
ประดิษฐ์ขึ้นมามันจะมีพลังในการรักษาโรคได้ดียิ่งขึ้น
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อแม่เหล็กนี่เขาเหมือนเป็นพลังงาน
อ่ะ อ่าครับ
ที่จะช่วยรักษาโรคยังไงอะคะเพื่อให้เรื่องของการไหลเวียนเลือดหรือ
มัน
ครับ
ได้ดีขึ้นเพราะคนเรามีธาตุเหล็กนะครับ
อะไรคะ ได้ดีขึ้นอ๋อ
อืมคุณหมอผมจับเล่นได้ไหมครับ
ได้ได้
<laughs> ได้ใช่ไหมครับ
จับได้ครับ
อ่าเริ่มต้นอันนี้คือจะตอกเลยใช่
อ๋อ
ตอกเลยนะครับ
ไหมคะ แล้วมัน
โอ้โห
เจ็บไหมคะ
ค่ะ ก็สะเทือนน่ะค่ะ
อ๋อคุณแอนจะสะเทือนนิดนึงเนาะ
เฮ้ย แล้วอย่างนี้มันต้องเจ็บตลอดการรักษาไหมคะคุณหมอ
เจ็บตอนรักษาและตอนหลังก็จะดีขึ้น
อืม
ตอนหลังดีขึ้นต้องถามคุณแอนว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละฮะที่มามาเริ่มต้นในการอ่าตอกเส้นแบบนี้ครับ
ครั้งที่ สาม แล้วค่ะ
ครั้งที่สามแรกๆเจ็บกว่านี้ไหม
ค่ะทีนี้
ก็เจ็บอะค่ะ เพราะว่า
อืม
มันยังแข็งมานานนะคะ
อย่าอย่าเพิ่งถามคุณแอนเลยเราสงสาร
คือ
ตอนนี้คุณแอนบอกว่าใช้กำลังเจ็บอยู่อย่าเพิ่งถาม
เห็นใจคุณแอนนะอย่าเพิ่งพูดขอทำสมาธิก่อนถามคุณหมออ้นดีกว่า
คือคุณแอนเขาดูรายการผู้หญิง
ค่ะ
อืม
รู้จริงแล้วก็มารับรักษาที่คลินิกเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ฮะ
ผม
ค่ะ
ไป คือแฟนเขาเซิร์ชทางคอมอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอรายการคุณหมออ้น
ตอนนี้มี
อืม
อืม
ก็เลยไปหา
คนดูอันดับหนึ่งเลย
โอ้เยี่ยมเลย
อ่า
สอง
ค่ะ
เรียกได้ว่าจริงๆก็คุณแอนเองก็อย่างที่บอกว่าพยายามรักษาหลากหลายวิธีทานยามาก็นานแล้วค่าใช้จ่ายก็เยอะ
เป็นแฟนรายการ ค่ะ อืม
เยอะ
และแถมบวกกับไม่หายสักทีอีกก็เลย
ค่ะ
search Google เลย
อืม
อากูอากู
แล้วอย่างนี้คุณหมออ้นคะจะต้องใช้
เนี่ยเราละ
เวลาในการรักษาขนาดไหน
ประมาณ ปกติก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงแต่นี่เวลาจะน้อยก็สิบห้านาทีนะ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้เห็นคร่าวๆถึงขั้น
ครับ ครับ
แล้ว
ตอนนะ
เรา
สามารถ
คุณผู้ชม
จะไล่
ที่จะหายขาดได้ไหมอะคะ
หายขาดได้ครับแต่ตอนนี้จะเอาให้ดีก่อน
ค่ะ เอาให้ดีขึ้นก่อนนะอืม
อืมคือต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลคุณหมอหมายความอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับแต่คุณคุณแอนมารักษาแล้วดีขึ้นนะไม่ถามดู
หรือว่า
อืม
อ่า
ได้ดีขึ้นไหม
ค่ะ
ดีขึ้นนะคะ
อาการปวดก็หายตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานยาของคุณหมอเขาอะค่ะ
อ๋อครั้งแรกก็หายดีขึ้นแล้วนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดให้คุณหมอโอแนะนำคือความถี่ในการมารับการรักษามันจะต้องมาอาทิตย์ละครั้งหรือกี่วันยังไงคะ
ก็ประมาณ เดือนละหนก็ได้หรือว่าสัปดาห์ละหน
เดือนละหนก็พอ อ๋อ
อืมตาม
ที่สำคัญเราก็จะมาเน้น บางคนมานะครับที่มาจากระยอง
ครับ
ค่ะ
เป็นรูมาตอยด์เหมือนกันเขาบอกเขาไม่เป็นหรอกเขาไม่ข้อไม่ปวดพอเราจับอ้าวหมอทำไมปวด
อืม
จี๊ดเลย
จี๊ดพออีกวันหนึ่งเขาบอกสบาย
อืม อืม
มันติดนะฮะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้แต่แต่ต้อง
ครับเดี๋ยวเราจะจัดกระดูกนิดนึงอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อ่า อันนี้เป็นขั้น
น้ำมัน
น้ำมัน
ตอนละ
น้ำมัน
น้ำมันอะไรคะ
สมุนไพรนะครับ
สมุนไพร
ซีที่จะช่วยเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา
ประสิทธิภาพ
อืมสมุนไพรที่ใช้อันนี้เป็นอะไรบ้างคะขออนุญาตถามได้ไหมเอ่ย
อ๋อสิบกว่าชนิดเลยนะครับเยอะพวกเถาวัลย์เปรียงอะไรพวกนี้
สิบกว่าชนิด เป็นสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลย
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เจ็บนิดนึงนะ
อืม โอ้โห ตอนนี้เราแอบเห็นหน้าคุณแอน
อืม
นิดนึงนะครับคุณแอน ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ทำเองไม่ได้นะอย่างนี้นะคะ
เอ่อ ทำเองไม่ได้ อย่าไปทำเองต้องให้คุณหมอที่คุณหมอเนี่ยทั้งเขาเรียกว่าทำรักษาคนไข้มานับไม่ถ้วนนะ
อืม ค่ะ เชี่ยวชาญมากนะคะ
แล้วก็มีการเรียนมาโดยตรงนะครับคุณผู้ชม เพราะ
อืม
เนี่ยครับ
ฉะนั้นอย่าไปทำเล่นเองเด็ดขาด
ค่ะ
และต้องถามคุณหมออย่างนี้ครับว่า
เนี่ย ครับผม
อ่า คุณหมอจะพูดอะไรครับเมื่อสักครู่
นิ้วมันจะงอเข้ามาอย่างนี้
อืม
ลักษณะมันจะไม่ตรง
อ๋อ
นะครับนิ้วมันจะก็เลยเป็นกระสวย
จะ อุ้ย
เราดูนิ้วมือท่านตรงนี่มันจะงอเข้ามา
อืม
ซึ่งนั่นก็เกิดจากอาการที่เราบอกว่าเป็นผลสืบ
ครับ
อืม
เนื่องมาจากการเป็นรูมาตอยด์นี่
ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อย่าไปกลัวมันนะครับว่ามันไม่ใช่โรคมะเร็ง
อ่า
อืม
แต่
รักษาได้
แต่กลัวเจ็บค่ะคุณหมอ คือบิมเห็นแล้วบิมเจ็บแทนเลยอะค่ะ
แต่ แต่เห็นแล้วเราแอบหวาดเสียวนะคุณบีมเนาะ
ใช่ เพราะว่าเห็นจากอาการของคุณแอนคือไม่สามารถที่จะหัก
อืม
อ๋อ
ข้อมือโอ้ยร้อง
เจ็บค่ะ
อ๋อ โอ้โอ้
คุณหมออ้น
คุณแอน คุณแอนบอกว่าเจ็บครับคุณหมอ
ไม่คนที่ร้อง
คือพิธีกร
ดังกว่าคุณบีม
คน
แต่
คนข้างๆร้อง มากกว่าคนไข้นะครับ
อืม ต้องบอกคุณผู้ชมเนาะ มันมันเป็นธรรมดาที่อย่างที่บอกโรคนี้มันเป็นมาเป็นสิบปี
เจ็บแทนอ่ะ ใช
ณ วัน่นี้พอมีการมาตอกมาจัดกระดูกแบบนี้เนี่ย
โอเคนะครับ
ความเจ็บที่เกิดขึ้นมันต้องมีบ้างล่ะ แต่แน่นอนว่าคุณหมอยืนยันนะว่าหลังจากนี้จะหาย
ค่ะ
แล้วก็ตัวคุณแอนเองเนี่ยก็เคยได้มารับการตอกเส้นแล้ว ก็ยืนยันเหมือนกันว่าตอนนวดเนี่ยมันเจ็บ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมันหายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะดีขึ้นค่ะ
อืม
แล้วอันนี้คืออะไรคะคุณหมออ้น
คือสมุนไพรนะครับ
ที่จะนำมาพอกเหรอคะ
อ๋อครับ ตัวนี้ก็จะ สมุนไพรสิบกว่าชนิดเหมือนกัน
สืบก่อนกัน
สิบกว่าชนิด
ซึ่งเป็นคุณหมอศึกษามาเองเลยใช่ไหมอันนี้
ครับผมแล้วก็มาหมักหมักเป็น
ค่ะ
หมักเป็นปีเลยนะครับ
โอ้โห
อันนี้คือเป็นยาที่สำหรับดูแลโรคนี้โดยเฉพาะเหรอคะ
คุณผู้ชมดูสีสิ
ครับ
สีนี่สมุนไพรสุดๆอ่ะ
อืม
กลิ่นเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
ดมนะดม
กินก็หอมกิน
เอออยากดมเหมือนกัน
ก็กินกินชุนมีหอมหอมเหมือนกินตัวยานะครับ
ขอ ขออนุญาตนะครับคุณหมอ
ก็คือจะเป็นสมุนไพร
อืม
คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือ
ค่ะ
โรคข้อรูมาตอยด์เนี่ยเกิดจาก
กลิ่นฉุนมาก
ข้อมันอักเสบนะครับแล้ว
ค่ะ
พอไม่ได้ทำการนวดหรือทำการรักษามันก็จะ
อ่าครับ
ติด
อืม
แล้วก็จะปวดมากนะครับถ้ามา
ค่ะ
อืม
หาหมอแป๊บเดียว ก็สบายแล้ว
จะค่อยๆบรรเทา
ค่ะคือถ้าทิ้งไว้นานมันก็จะติดแล้วมันจะรักษายากกว่า
ข้อไม่ติดเลย เนี่ยอย่างนี้ฮะ
อืม
นี่ฮะติด
แต่ว่าถ้าเกิดมาเร็วก็จะช่วยให้รักษาได้ง่ายกว่าแล้วการพอกยาแบบนี้มันจะช่วยในเรื่องของข้ออักเสบให้ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ครับผมเพราะว่า
อืม
ของคุณแอนเขาเป็นเป็นมากนะครับ
เป็นเยอะค่ะ
ครับ
เป็น
คือเป็นมานาน
เป็นมาโอ้โห
อืม
ค่อนข้างหนัก
คือถึงขั้นแบบข้อล็อกขนาดนี้มันก็
ล็อก
อืม
สองข้างเลยนะครับ
เยอะนะ ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็พอกยานะครับคุณผู้ชม และต้องถามคุณหมอเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าหลายๆคนมีคำถามอีกว่าเป็นมาเป็นสิบปีอย่างเงี้ยรักษาทานยามา
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดพอมาให้คุณหมอช่วยนวดตอกเส้นจัดกระดูกแบบเนี้ย
ค่ะ
ยาต่างๆที่เคยทานเนี่ย
อื
ควรจะเลิกไปเลยไหมหรือว่าสามารถควบคู่กันได้หรือยังไงครับ
อืม
ควบคู่กันได้นะครับ
ค่ะ
แต่ขั้นตอนมาหาเราเลยเราก็จะนวดอย่างนี้ก่อนตอกเส้น
อืม
อืม
นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะล้างพิษก่อน
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่ามี